คอมเมนต์ที่เห็นตลอดอะคือเขาอยากให้เรามาสลับสไตล์กันในออฟฟิศบ้าง
จะเป็นแนวฮอลลีวูดที่กูเคยบอก
คือสำหรับเรานะ เราจะเรียกมันว่าแนวยาย่าละกัน
คือเราอะเป็นคนชอบโชว์ช่วงบนเพราะ
นิดนึง
มึงอะชอบโชว์หัวนมเว้ย
ชอบหัวนมประจำ
จริงๆก็เออเป็นคนชอบแต่งตัวโป๊แหละ
จบ
เกียร์ต้องถักกิฟต้องติดโบต้องมี
ยังไม่ลองก็ styling ใหม่เมื่อเช้า
สสวยเหรอ
เจนนี่ไง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงแล้วก็ชาวออฟฟิศ
จีดปวนเย่
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเรากลับมาเนื่องจากว่ามีคอมเมนต์ที่เห็นตลอดอะคือเขาอยากให้เรามาสลับสไตล์กันในออฟฟิศบ้างเพราะว่าเรามาสลับสไตล์กับเพื่อนบ่อยแล้วแล้วเดี๋ยวนี้คือไม่ครบแล้วแหละ
พวกโกโก้อะแต่พี่คนนี้เขาเหมาทุกซีรีส์เลย
เออ
มึงรับงานหลาย job ไปปะวิ่งงานสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็เลยชวนน้องๆในออฟฟิศมาจากภาคที่แล้วทุกคนเริ่มรู้แล้วแหละว่าแต่ละคนน่ะเขาแต่งตัวกันประมาณไหนชอบซื้อเสื้อผ้าแนวไหนซึ่งเอาจริงๆคนในออฟฟิศเราเจ็ดคนน่ะไม่ค่อยเหมือนกันเลยคนในออฟฟิศเราเนี่ยเขาแตกต่างแต่ลงตัวแล้วจริงๆก็คือต่างวัยด้วยนะเป็นวัยรุ่นด้วยไง
วัยรุ่นแล้วก็วัยอะไร
วัยแก่วัยแก่มาผสมกันตรงนี้
ดูสีหน้าดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาพูดคำว่าวัยแก่ทำไมต้องมองกูกูก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น
ดูสีหน้า
มึงเท่าไหร่
เออยี่สิบเก้า
จะเท่าไหร่แล้ว
สามสิบ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ไปเลยจ้า ก่อนจะไปเริ่มนะคะเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนเนี่ยอธิบายสไตล์ตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วแต่ว่าถ้าใครอยากดูคลิปแบบเต็มๆแต่ละคนซื้อเสื้อผ้าที่ไหนยังไงก็กลับไปดูคลิปนี้นะคะอ่ะเริ่มจากจูเนียร์สุดดีกว่า
อ่ะได้น้องพลอย
มันเหมือนยิ่งตอกย้ำว่ากูเพิ่งเกิดเมื่อวานถ้าถามว่าเราสไตล์ยังไงคือปกติอะเน้นเป็นแนวหวาน เดี๋ยวชอบใส่เดรสยาวๆผู้หญิงแบบอ่อนๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นลุคหวานลุคนึงเวลาออกข้างนอกแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่กับตัวเองอะเวลามาชิวๆอย่างเงี้ยจะเป็นแนวฮอลลีวูดที่กูเคยบอก เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเห็นหน้าอีแก้มมันเหยียดกูหน้าอีแก้มมัน
ฮอลลีวูดอะไรวะ
จัสตินบีเบอร์คือแบบว่าคนอยู่บ้านอยู่ฮอลลีวูดอะ
คือเราจะมีสองลุคไงคือถ้าไปหวานเลยอีกทางนึงก็จะเป็นแนวแบบว่า cool cool ถ้าสมมติว่าแกไปเดินแถว แอล เอ อย่างเงี้ยแกจะปากมึงเป็นเหี้ยอะไรหรอกูจะพูดจบปะ
กูว่าลุคมึงอะคล้ายๆแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะเขาจะเหมือนเขาใส่เสื้อยืดเขาใส่เสื้อวนซ้ำๆแต่ว่าเสื้อยืดนั้นเป็นเสื้อยืดที่แพงมาก
เออใช่
แล้วเขาเป็นไฮโซท่านหนึ่ง
พูดออกมาให้เต็มปากเลยว่าตัวเองเป็นแนว
ว่าเป็นอะไร
Quiet luxury กูบอก
ค่อยค่อยเอ็ดเป็นสไตล์แบบคือตาม แอล เอ คนแต่งตัวอย่างนี้จูงหมาเดินเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้
จูเนียร์คนต่อไปค่ะ
ค่ะปกติก็จะเป็นคนแต่งตัวแบบง่ายๆเนอะแบบหวานๆนะเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงคือเราก็จะเราเราก็จะต้องวับแวมแวมอะตลอดถ้าเวลาเราไปเที่ยวเราต้องมีการแหวกไม่แหวกล่างก็แหวกบนเป็นจุดสนใจนิดนึงเรารู้สึกว่าเรามั่นใจเวลาถ้าเราได้แหวกช่วงบนแบบเห็นไข่ปลาร้า
มีสไตล์การแต่งตัวของตัวเองที่เรียกได้ปะ
คือสำหรับเรานะเราจะเรียกมันว่าแนวยาย่าละกันคือต้องขอดึงดึงพี่เขามาเพราะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดู ไอ จี ยาย่ากับ ไอ จี เรามันจะมีความคล้ายกันอ่าหน้าอาจจะไม่เหมือนแต่เกิดวันใกล้ๆกันอันนี้ต้องขอบอกกันเลย
เกี่ยวไหม
กูเกิดสิบเจ็ดมีนายาย่าเกิดสิบแปดมีนาดวงมันสมพงษ์กันกูอาจจะได้ผัวแบบณเดชน์
อุรัสยาสเปอร์บันกับอุรัสยาขาดสะบัน อ่ะคนต่อไป
พลอยนะคะพลอยอาจจะมีเสื้อผ้าหลายระดับหนึ่ง สอง สามใช่ปะระดับหนึ่งก็คือระดับที่อยู่บ้านแล้วก็มาทำงานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นชิลๆแบบเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีเสื้อผ้าระดับที่ออกไปข้างนอกก็จะต้องโป๊ขึ้นเป็นพิเศษคือเราเป็นคนชอบโชว์ช่วงบน
นิดนึง
คือจะบอกว่าการโชว์ไหปลาร้าสำหรับผู้หญิงอะสำคัญมาก
จิ้งจก ถูก
ใช่คือผู้หญิงถ้าเห็นไหปลาร้าจะดูแบบเซ็กซี่อะเออแล้วเสื้อผ้าก็จะเป็นทางแบบวัยรุ่นเมกาพวกแบบ
จริง
brandy อะไรอย่างเงี้ยเออจะชอบเป็น feel feel นั้นเสื้อ
อืม
crop สายเดี่ยวกับกระโปรงอะไรเงี้ยบางทีก็เป็นกางเกงเอวต่ำ
ถ้าให้เลือกลุคดาราคนหนึ่งคิดว่าตัวเองแบบแต่งตัวสไตล์ใครที่สุด
เอมมาแชมเบอร์เลน
อ่า
ชอบสไตล์นั้น
ค่ะนุชเองค่ะ น้องอู๋ค่ะ เป็นคนมีหลายสไตล์ แต่ก็เป็นคนชอบแต่งตัวแบบ street ชอบใส่เสื้อ oversize เพราะว่าแบบอำพรางหุ่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนชอบใส่เสื้อเป็นรูๆ
มึงอะชอบโชว์หัวนมเว้ย
ช่องหัวนมประจำ
คือเป็นคนอินกับเสื้อเป็นรูๆแบบรู้สึกว่ามันแตกต่าง ช่วงนี้อินกางเกงแบบ baggy oversize ไม่จำกัดสี เป็นคนแต่งตัวเป็นสีรุ้ง
ไอดอลในการแต่งตัวตัวเองคือใคร
คือตอนนี้อยากเป็นทอยซีวาน คือนางจะแต่งตัวแบบอย่างเงี้ยข้างบนพอดีตัวแล้วก็ข้างล่างจะเป็น oversize อ่า มันจะทำให้เราเหมือนมีเอวนึกออกปะ
อาเลขาบ้าง
ช่วงนี้อินกับอะไรที่ช่วงล่างใจแบบใหญ่ๆหน่อยแต่จริงๆก็เออเป็นคนชอบแต่งตัวโป๊แหละ
จบ
สไตล์ที่เราจะดูบ่อยๆอ่ะเราชอบเบลล่าฮาดิด
อ่า
เออชอบมาก
อ่าเหมือนนะเหมือนนะ
อ่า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 
ปกติอะเราจะไม่ค่อยช็อปมือหนึ่งเท่าไหร่เพราะว่าเราจะชอบของมือสองวินเทจก็จะ
เขาชาร์จคนเนี้ยเสื้อคือโปชาร์จ
เอวโหลดต่ำชาร์จ หลุด
แต่ว่าถ้าแบบแต่งตัวเราก็ไม่สนโลกอยู่แล้วอะถ้าเราชอบสไตล์นี้เราก็เออโชว์เป็นความเป็นตัวเอง
อืม อ่ะคนสุดท้ายค่ะคนเนี้ยน้องใหม่ไอยังไงเป็นคนแต่งตัวแนวไหน
จริงๆ หนูแต่งทุกสไตล์เลย street ก็แต่งหวานก็แต่งวินเทจก็แต่งจะสลับกัน มันจะมาขั้นเลี่ยน สมมุติวันนี้แต่งหวาน
คันเลียนคันเลียน
มันจะไม่เลี่ยนไง วันนี้หวานพรุ่งนี้ก็อาจจะ street เลยใส่กางเกงเลย มันจะได้รู้สึกว่า โอ้ มีรสชาติ ส่วนใหญ่หนูจะซื้อมือสองหมดเลย หนูไม่ค่อยช็อปมือหนึ่ง จะชอบไปหาเอง เหมือนค้นหาเพชร แล้วก็เครื่องหัว เครื่องประดับจะไม่ขาดเบียร์ต้องถัก กิ๊บต้องติด โบต้องมี แหวนก็ไรสร้อยก็จะไม่ขาด
เอ้ยแต่ว่าน้องแพรเป็นคนที่พอพเยอะสุดแล้วอะ
อืม
มันจะมีอะไรกระตุกกระติกกระตักอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยอะแล้ววิงแต่งตัวแบบไหนไม่ได้มีสไตล์ที่ชัดเจนแต่ว่าหลักๆทุกวันเนี้ยก็จะมีสไตล์อยู่บ้านกับสไตล์ออกนอกบ้านสไตล์สุดท้ายคือต้องออกทำงานออกถ่ายรูปก็จะโอกุตูก็คือจะเป็นชุดที่แบบว่าคิดว่าตรงเนี้ยไม่มีใครใส่เหมือนกันแบบใหญ่อะใหญ่โตอะมันจะมีชุดเก่งอะเออมันจะเป็นชุด
มันจะมีชุดเก่งของแต่ละคน
feel แบบออกงานแต่ว่าถ้าปกติธรรมดาก็จะชอบแต่งตัวสไตล์แนวเก่าๆว่าแบบสบายๆชอบใส่เสื้อแขนยาวถ้าไอ้ดาราเหรอ
เวนดี้
เวนดี้เวนดี้เอออะไรเงี้ยอันนั้นคือชุดแบบ
เออเวนดี้เวนดี้เออ
everyday look เลยนะนั่นก็จะเป็นแนวนั้นเราแนะนำสไตล์กันไปหมดแล้วเนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันเลยอย่างแรกเลยต้องถามก่อนว่าคุณอยากได้และคุณไม่อยากได้ของใครเริ่ม
เออ อยากได้ของพลอยเพราะว่าแต่งตัวสไตล์คล้ายๆกันแต่ว่าที่ไม่อยากได้เลยคืออู
ทำไม
กลัว carry ไม่ไหวแค่นั้นเลย
อยากได้ของน้องแพรไม่อยากได้ของอู
จริงๆก็อยากลองของพี่อู๋อยากลองชุด เพราะว่าน่าจะสวยอยู่
แล้วที่ไม่อยาก
หนูแอบกลัวของพี่แก้มเพราะหนูไม่ค่อย self อะแต่งแบบโชว์เยอะๆอะหนูเขิน
เอาตรงๆปะไม่อยากได้ของใครเลย อ่ะอยากได้ของพี่สลันฉันมั่นใจว่าฉันใส่ได้แน่ๆ
อ่ะแล้วไม่อยาก
ฉันไม่อยากได้ของเธอ ให้กูใส่นี่เหรอ กูถามหน่อย
อยากได้ของน้องแพรไม่อยากได้ของพี่แก้มตัวเล็กอะโปไป
ไม่อยากได้ของอีหูอ่ะไม่อยากใส่ไอเนี่ยแต่ว่าจริงๆคือใส่ของใครก็ได้เออ
ส่วนกูเหรอกูอยากได้ของสลันแล้วกันดูใส่ง่ายดี แต่ถ้าที่กูไม่อยากได้ที่สุดคือ กูไม่อยากได้ของน้องแพรแล้วกันเพราะว่ามันหลายขั้นตอนไปหน่อย งั้นจับฉลากเลยค่ะจูเนียร์ก่อนไปสามสองหนึ่ง
เราสมพงกันตลอดเลย
เอ้ย น้องโชคดีที่ได้พี่
อ่ะต่อไปดีม
โอ้โอ้โอ้
ตัวแรกออกแล้ว
เอ้ยพี่สารันวะ
พี่สาร หนึ่งสองสาม
แพรบิงแพรบิงแพรบิงพลอย
เฮียกูได้พี่บิงทำไง
กูได้แพงไง
เออฉันได้พี่บิงไง
เพราะฉะนั้นทุกคนหยิบเสื้อที่วันนี้เตรียมมาค่ะ คือชุดที่พี่เลือกอ่ะพี่เลือกเป็นชุดแนวออกงานมาให้แล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะเป็นสไตล์ที่แตกต่างแล้วก็ดูเป็นพี่อยู่
หนูเตรียมใจแล้ว กูต้องใส่ชุดผู้หญิงไงเพราะว่าทุกคนเป็นผู้หญิงหมด กูเป็นผู้ชายคนเดียวในออฟฟิศ กูเป็นเซเลสิตเลยวันเนี้ย
มีที่คาดผมด้วยเพราะพี่ชอบใส่ที่คาดผม
ตุ้มหูมุกได้ปะ
ใช่ โอเค งั้นคนต่อไปค่ะ
เราก็พี่น้องกัน
จ้ามึงเลือกเบาๆมาให้กูหน่อยนะ
ก็เป็นคนชอบสีสีไง
ไม่แล้วมันเข้ากับถุงน่องบนหัวกูยังไง
ไปผับได้
ไม่มึงใส่ปะอันเนี้ย
เคยใส่แล้ว
คู่กันเหรอ
ยังไม่ลองก็ styling ใหม่เมื่อเช้า พร้อมกับวิกผมวันนี้
เกลียดอะคือชุดเนี้ยเป็นชุดเก่งของหนู ถ้าใส่ไปเที่ยวกลางคืนอะได้
หนูโดนชูตลอดใช่ไหม
โดนชูตลอดชุดเนี้ย
กูใส่ได้ใช่ปะ
ใส่ได้ มันยืด มันเป็นผ้ายืด
ยากสัตว์เลยอันเนี้ยทรงเฮียอะไรก็ไม่รู้ทรงเฮียอะไรก็ไม่รู้
ร้อยหลังร้อยหลัง
พี่พี่ใส่แล้วสุสุสวยเหรอ
ใช่สวย
น้องมองว่ามันสวยเหรอ
มันพางนะ มันพางหุ่น
เดี๋ยวน้องมาดูว่ามันพังจริงหรือเปล่าอ่ะเออพังพังอันเนี้ย
พัง
simple มากใส่ง่ายอะ
แก้มเชื่อ
ที่มึงอยากใส่กางเกง
ใครบอกอยากใส่
มึงบอกว่ามึงอยากใส่ของกู เป็นกางเกงที่เหมือนกับว่ากูใส่ตั้งแต่ตอนที่มันยังหลวมๆจนตอนนี้มันคับแล้ว โอเค ดูเข้ากับมึงด้วย เฮ้ยมึงแต่ว่าถ้า makeup กูคือกูไม่แต่งหน้านะวันเนี้ย มึงต้องล้าง ให้เป็นกู
เออใช่จริงๆวันนี้เอามา safe มากเลยนะ
อ๋อ โอเค มันจะไม่เห็นกีพี่ใช่ไหม
แล้วก็มีอันนี้ใส่ข้างในใช่ปะ
อืม
แล้วก็อันนี้ใส่ข้างนอก
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
แล้วก็มีที่คาดหัว
เออเออเออดีดีดีก็ของพี่ไม่ยากเลยคือน้องไม่ต้องคิดเยอะเป็นงูเหลือม
เว้ยน่ารัก
นี่น้องน่าจะ carry ได้เพราะว่าน้องอะตัวสูง
น่ารัก
เหมือนพี่
ชิ้นเดียวเลยเหรอคะ
ชิ้นเดียวเลย
ไม่มีแรงแน่ๆ
แต่เครื่องหัวเนี่ยก็คือจะต้องไม่ต้องมีนะ
ก็
เฮียเลยเนี่ย
ชุดเก่งเจนนี่ไง เพื่อหนาวเพื่อหนาว
I love you and me
เพื่อหนาวไงแล้วก็เครื่องหัวกับถุงเท้า
โอ้เดี๋ยวงั้นทุกคนเปลี่ยนเปลี่ยนเลยไหมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันแล้วเดี๋ยวค่อยมา grooming ต่อนะ
โอ้โหโอ้ดึงดังดึงดัง
ทำไมมันผ่าได้ขนาดนี้
แก้มสองแก้มสอง
จะปิดบนก็ไม่ได้ปิดล่างก็ไม่ได้
ปิดบนล่างออกปิดล่างบนออกอ่ะ เลือกเอา
มาละอู ก่อนที่เราทุกคนจะไป finish look กันเนี่ยเราก็ต้องมีการ grooming หน้าแล้วก็ผมให้มันมีความเหมือนกับเจ้าของสไตล์เขาหน่อยซึ่งตอนนี้ชุดอะไรเรามาพร้อมเรียบร้อยแล้วที่เมื่อกี้เราได้นะคะก็น่าจะแปลกหูแปลกตาไปหลายคนของพี่ยังไง
อันดับแรกก็ต้องมีหน้าม้าน่ะนะถ้าเป็นชุดอย่างนี้หนูก็จะมัดผมครึ่งหัวแล้วก็มัดโบหน่อย
หน้าม้ามึงเหี้ยไปปะ
ผมกูนึกว่าตักตักมาอยู่ละ คือปกติสร้อยแอนเซอรี่น้อง ต้องมีกี่
ต้องมีแหวนด้วย
ฮะ
นิ้วจะไม่โล่ง
คือเราจะบอกทุกคนว่ามันแปลกทุกคนเลยเว้ยเพราะว่าในออฟฟิศมันสไตล์ชัดหมดไงแล้วมันไม่มีใครเหมือนกันด้วยไง จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ่ะทำโพสได้ไงโพสถอนโพสก่อนสามสอง
หนึ่ง ก็จะหันข้างแล้วก็แบบยกขา
Hold tight, your lips will let me go for long now. Damn right, I already know what.
เราเป็นคนที่สไตล์คือไม่ค่อยมีอะไรง่ายๆจริงๆก็มีพับแค่สามอย่างเลยคือมียางลิปแล้วก็แว่นแค่นี้เลยคือจริงๆน้องน้องดูเป็นพี่แล้วเพราะว่าเรามีหน้าม้าเหมือนกันงั้นเดี๋ยวพี่อ่ะจะมัดผมครึ่งหัว
ผมเราเหมือนกัน
inner เราก็จะแบบอะไรเงี้ย เนี่ย
เพื่อนพี่สมาธิสั้นถ้าจะทำตามดีมึงต้องขยับทุกวิอ่ะลอง
เห็นไหม ใช่ พูดด้วยพูดด้วยเอาอีกก็ได้
ได้ยัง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 
ได้ยังได้ยังได้ยังเออพอแล้วพอแล้วพอแล้วไหนกูขอดูก่อน
สวยยังพี่สวยยังพี่สวยยัง
แล้วก็แลบลิ้นด้วย ได้ยังได้ยังได้ยังไหนขอดูหน่อยดิเออได้แล้วได้แล้วอะไรเงี้ยคือจะเป็นอย่างงี้
ได้ยังได้ยังได้ยังเออได้แล้วแหละได้แล้วแหละ ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
เออเก่งเก่ง
จุดขายของเราคือไม่ใช่เมคอัพ
อะไรเนอร์
ห้ารอยสัก มันจะอยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ย carry ให้ไหวนะ
ไม่ไหวตั้งแต่ชุดมึงเลยอี
โอเคมังกรเนาะ
นั่นเดี๋ยวออกมาเหมือนอีมังกรในมู่หลานนะ
มูซูนะ อันนี้เป็นเกล็ด
เฮ้ยเหมือนอะ
อยู่สะดือด้วยปะ
อืม เรามีจิวสะดือ
อันนี้เหมือนขี้สะดือเหี้ย
เราถือกล้องใช่ไหมมุมสูงแล้วก็อย่างเงี้ยเหมือนจะขยำหัวแต่ก็ไม่ใช่อ่ะ
เป็นคนคิ้วเข้มเพราะฉะนั้นก็จะเขียนคิ้วให้พี่คนเข้มเข้ม
พี่เห็น
เสร็จแล้วค่ะ
กูไม่รู้ว่าน้องพลอยแบบแต่งอย่างนี้จริงๆหรือเราไม่เหมาะกับสไตล์น้องพลอยอันนี้เราเราไม่แน่ใจไง
คือหนูว่าว่าพี่เหมาะกับสไตล์หนู
ไม่เหมาะไอสัตว์ไม่เหมาะไอสัตว์มึงช่วยดูคิ้วกูก่อนไม่ปัดให้กูสักนิด
ก็ทำดีๆไงแต่อันเนี้ยเราไม่มีเราเลยต้องใช้อะไรเนอร์ปกติหนูก็จะแบบ เออเออเออ
นี่เราทำได้ไง
ปากจือไว้จือปากจือ เออสวยสวยเลิศ
ลุคดิฉันก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าหน้าก็แต่งแค่ผิวตาเตอก็ไม่ค่อยแต่ง เสร็จแล้ว ง่ายมากๆอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแว่น ไม่ได้แต่งตา
โดนบังหมดแล้ว
ต้องมีกระเป๋าด้วยอะ เวลาถ่ายรูปต้องใช่ค่ะต้องให้มีช่องตรงกลางนี้ล้วงกระเป๋าข้างนึงแล้วก็ มองผ่านแว่นแบบ มอง
What you staring at, you looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue.
วันเนี้ยเราไม่มีวิกเพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวตัดวิกเข้ามาตอนที่เป็นลุคเต็มๆอ่ะก็คือเป็นผมยาวให้พีเนาะแต่ว่าที่ต้องมีคือถ้าลุคแบบเนี้ยก็จะชอบใส่ที่คาดผมแล้วก็ปากก็คือจะต้องเป็นสีแดงเท่านั้น อ่ะประมาณนี้แหละที่เป็นลุค everyday look อูใส่รองเท้าด้วย
ฮะถุงเท้าเด็กอ่ะ อยากให้ดูว่ากูรูดซิปไม่ได้
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาสอนโพส inner นะคะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็ต้องเป็นแนวแบบ
โอเคต่อมาก็เป็นสไตล์ของเรานะ ถ้าเป็นวันชิลๆลุคเนี่ยจะไม่แต่งหน้า ก็คือเช็ดเครื่องสำอาง นี่ก็คือล้างเครื่องสำอางเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะทาลิป ตอนนี้ก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ ปากน้องแก้มก็คือจะแบบขนาดปากประมาณเท่าเราแล้ว โอเค อ๋อผม ผมมันต้องแบบว่าเออมีเศษๆแล้วก็มีแบบว่าความแบบติดกันกว่านี้นิดนึง เหมือนอารมณ์ว่าไม่ฉีดสองสามวัน เพราะฉะนั้นน้ำไหม โทษนะ โอเค แต่กูไม่มันขนาดนี้ป่ะ เดี๋ยวมันใกล้แห้งละ
มันขนาดนั้นแหละ
อ๋อขนาดนี้เลยเหรอ โอเค โอเคเหมือนกูอยู่
โอ๊ยมันเหมือนคนหนังหัวลอกอันเนี้ย
เออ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  โอเคงั้นตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จลุคของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปสอน pose เนาะโอเคถ้าปกติเวลาเรา pose เราก็จะ pose แบบอย่างนี้บ้างหรือว่า เออ หรือว่าเอาขึ้นมาใช่เวลาเวลาหมายถึงว่า เออ เวลา pose กับเพื่อนสมมติว่าเนี่ย อืมอืม เหมือนเหมือน ใครป้ามึง
ใครป้ามึง
ป้าพ่อมึง อ่ะประมาณนี้ บ้า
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 น่าเป็นบ้าเลย แล้วก็กอดเพื่อน บ้า บ้ามากๆ น่ารักเป็นบ้าเลย
บ้า น่ารักเป็นบ้าเลย
Inner คนนั้น เอาเป็นว่าวันนี้เรามาทำสลับสไตล์ซึ่งคิดว่ารอบนี้เป็นรอบที่ได้ลุคที่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงคือกับเพื่อนอะมันคล้ายๆกันแต่อันเนี้ยมันเหมือนคนละโลกมาเจอกันอีพลอยเหมือนปลาทูแม่กองอันนี้เหมือนชิงร้อยชิงล้าน ก็ใครจะไปคิดเนาะว่าเขาจะเป็นลุคนี้กันได้
ไม่ได้
กูบอก
ไม่ได้มึงให้น้องเป็นคนเดียว
บอกก่อนนะว่าแพรเหมือนพารากอนสุดวันเนี้ย
ใช่
ลองมา
ดูดีๆว่าใคร
มึงมึง
เอออ่ะกูยัง
อ่ะอ่ะอ่ะมึงก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับคลิปสลับสไตล์กับชาวออฟฟิศนะคะอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ไม่พี่พลอยต้องท่านี้ดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะแล้วโอ๊ยหลับอีกแล้วอีเหี้ย บ้านไหม อีแก้มเอาสคริปต์มาให้กูนี่กูจำไม่ได้มั้ง
พี่ซานพี่ซานอย่าลืมส่งอันนี้ให้หนูด้วยนะ พี่ซานพี่ซานพี่ซาน
เฮ้ยอีแก้มมึงอย่าพูดแป๊บนึงกูขอถามสลันไอสลันก่อนไอสลัน
โอ๊ยทีละคน
เอออู๋งั้นมึงอ่ะมึงไปเก็บ insert ให้กูก่อนแล้วเดี๋ยวกูจะไปเปลี่ยนรองเท้าที่รถแก้มเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนรองเท้าที่รถแป๊บนึงโอเคปะ
พี่บิงพี่บิง
ไอสลันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เอ็มซีนะ
งานงานงานที่สยามอะชั้นสองนะ
มึงมึงมึง
รถนิยมรถนิยม
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ไปขอแม่มึงหน้ากูเป็นหน้าแม่มึงเหรอ
เอายังเอายังมา
เออมามามาเริ่ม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 อีแก้มกูฝากโทรศัพท์อีแก้มกูฝากกระเป๋าด้วย ฝากกระเป๋าด้วย